ฮัลโหล มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ วันนี้ที่ Star UK Star TV นะคะ Welcome to Star UK Star TV ช่วงนี้ก็จะมาเมาท์มอยเรื่อง relationship กันนิดนึง relationship ออนไลน์นะคะ แต่วันนี้จะมาบอกนิสัยของสาวไทยหลายๆคนคงจะทราบกันแล้วนะคะ ขี้งอน ขี้เหวี่ยง ขี้วีนนะคะ ก็เป็นนิสัยของสาวไทยแต่ไม่ได้แบบทุกคนนะคะ ส่วนมากก็เป็นคนบางคนก็ไม่เป็นนะคะไม่ใช่ไม่ส่วนมากบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็น เราจะไม่พูดคำว่าส่วนมากหรือส่วนน้อยนะคะ บางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นนะคะ มาดูนิสัยของไทย women กันนะคะว่า เขามีนิสัยยังไงนะคะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ ก็เอาถ้าเป็นสตาร์ก็จะแบบ อะไรก็ได้ <laughs> แต่บางครั้งก็จะเหมือนยิงในศักดิ์ศรีอะไรอย่างนี้นะคะฆ่าได้หยามไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็นี่คือนิสัยประมาณหนึ่ง แต่ว่าเรามาพูดถึงนิสัยโดยรวมดีกว่านะคะ อย่ามาเอาตัวฉันเป็นหลักเลยนะคะ เอาความเป็นไทยคือชอบคิดอยู่ในหัว พอตอนมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราก็คิดว่า ไทยดี ไทยอย่างนั้น ไทยอย่างนี้ ไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครอะไรอย่างเงี้ย นี่คือนิสัยที่แบบเหมือนฝังอยู่ในจิตใจลึกๆว่าเออฆ่าได้หยามไม่ได้นะห้ามมาดูถูกฉันเด็ดขาดอะไรเงี้ย แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้ work that way <laughs> คือแบบบางทีเวลาเราเห็นคนไทยคนอื่นๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบมีความ ยิงทรนงแบบเราอะไรก็ได้ง่ายๆเนาะแต่ คนไทยอ่ะจะเป็นคนที่รักครอบครัวมาก แล้วก็ความเป็นวัฒนธรรมไทยเนาะก็จะสอนให้เรากตัญญูรู้คุณอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบต้องทดแทนบุญคุณอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางครั้งฝรั่งก็แบบไม่ค่อย get นะคะ รักในความเป็นไทย รักในความเป็น culture เป็นวัฒนธรรมของไทย love me love my family love me love my culture อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือนี่คือนิสัยของคนไทยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รักอาหารไทยมากนะคะ ไปที่ไหนก็ต้องประกาศให้โลกรู้ว่าฉันมาจากเมืองไทยแล้วฉันมีดีในการแบบ cooking ทำอาหารไทยอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือนิสัยของสาวไทยนะคะ และที่สำคัญ มันก็มีนะนิสัยของสาวไทยที่แบบเป็นพวกขี้ฉาอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้คนอื่นได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นกันทั่วๆไป ในที่เมืองที่เราอยู่มีหลายๆคนที่แบบ เราเห็นได้ชัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดยเฉพาะเวลามาอยู่ที่นี่ก็จะมีความเป็น เห็นเมียฝรั่งหลายๆประเภทหลายๆคนเนี้ยเราก็รู้ไว้ก็ดีบางทีก็มีคนรู้จักมีลูกค้ามีเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ละคนก็นิสัยต่างกันนะคะแต่ว่าความเป็นไทยยังไงก็ต้องสุภาพต้องเคารพต้องอะไรอย่างนี้เนาะและที่สำคัญนะคะผู้หญิงไทยไม่แบบ คือที่ต่ำที่สูงหมายถึงที่ต่ำที่สูงไม่ได้ว่าหมายถึงอายุหรืออะไรแต่ความเป็นหัวของเรานี่ก็ต้องสูงไว้ก่อนเท้าของเราคือแต่ฝรั่งเขาคนละแบบเลยคือตรงมันเท่ากันหมดแต่ความเป็นไทยจะไม่ชอบแบบใช้เท้าหรือว่า ถ้าคุณมาเมืองนอกหรือว่ามาต่างประเทศโดยเฉพาะที่อังกฤษนะคะอันนี้ที่เราเห็นบ่อยๆก็คือเวลาคน ขับรถเราก็เอาเท้าไปวางไว้ตรงด้านบนที่มันเป็นคล้ายๆที่เป็นแอร์ออกมาเป็น air conditioning ออกมาแต่ว่าที่เมืองไทยก็จะมีพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวก พระห้อยไว้หรือว่าพวกอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยก็จะไม่สามารถที่จะเอาเท้าไปแขวนไว้ <laughs> บนแบบเหมือนใกล้ๆพวงมาลัยได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือคนยุโรปเขาทำกันอันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่า ต่างชาติยังไม่รับรู้เกี่ยวกับถ้าคนไหนที่มีภรรยาไทยเขาก็จะรู้ว่าเท้าเป็นสิ่งที่ต่ำไม่ควรที่จะแบบยกมาไว้สูงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเดินเราก็แบบต้องก้มต้องอะไรอย่างเงี้ย ต่างชาติก็จะไม่ค่อยเก็ตนะคะเห็นแล้ว คนไทยไม่ได้สอนให้ รู้สึกว่าเปิดเผยเรื่องส่วนตัวมากสักเท่าไหร่แล้วก็เรื่องที่เป็น ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเรื่องที่เป็น ความสัมพันธ์เรื่องทางเพศเรื่องอะไรอย่างเงี้ยในที่สาธารณะที่เป็นแบบบางคนก็แบบ จูบในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนไทยเราไม่ได้สอนแบบนั้นแล้วเราก็ยังยึดติดที่จะไม่ควรที่จะทำแบบนั้นนะคะแล้วคนถามว่าคนไทยกับคนอังกฤษคล้ายๆกันไหมก็คล้ายๆกันนะอังกฤษก็จะไม่ค่อยเหมือนยุโรปทั่วไปยุโรปประเทศอื่นๆเพราะว่าที่นี่เขาก็ไม่ค่อย kiss in public สักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้ต่างกันมากอยู่ที่นี่ก็เหมือนความคล้ายคลึงของการปรับตัว อาจจะใช่อังกฤษอาจจะเป็นเมืองที่แบบ เปิดเผยกว่าหมายถึงว่าพูดตรงกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีอยู่เรื่องนึงเดี๋ยวอยากจะมาเล่าให้ฟัง ความที่ตรงไปตรงมาของอังกฤษอ่ะมันเป็นอะไรที่ดีมากอย่างคนไทยจะมีนิสัยที่เกรงใจด้วยนะคะ consideration of เขาเรียกอะไรนะที่เป็น ความเกรงใจ feeling ความเกรงใจความรู้สึก เราจะพูดอันนี้ออกไป เรากลัวคนอื่นจะรู้สึกแบบนี้อย่างเงี้ยคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นก่อน แต่ว่าที่นี่เขาก็จะแบบพูดตรงๆเลย แล้วก็ไม่ค่อยรักษาความรู้สึกอะไร ถ้ารู้สึกว่าเขาจะไม่คิดว่าถ้าเราพูดแบบนี้ไปแล้วเพื่อนเราจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยคิดตรงนั้น ส่วนมากแล้วก็จะพูดไปเลย แล้วก็คือพูดในสิ่งที่เขาคิด แต่ผลสุดท้ายมันก็ดีนะ เพราะว่า ความจริงมันคือสิ่งที่เขาควรจะพูดแบบนั้นตั้งแต่ทีแรก โดยที่แบบไม่จำเป็นที่จะต้องรักษาน้ำใจอะไรอย่างเงี้ย คนไทยจะมีความเกรงใจค่อนข้างเยอะ แล้วบางครั้งแบบ เกรงใจไม่อยากพูดอันนี้ เกรงใจไม่อยาก say no เกรงใจแบบปฏิเสธไม่ค่อยเป็นพอผลสุดท้ายแล้วมันก็ดึงปัญหาเข้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือนิสัยที่มีความรู้สึกว่าที่เป็นไทย คือบางครั้งอ่ะเราเป็นผู้หญิงไทยแล้วเราบอกอะไรก็ได้อย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้อะไรมันไม่ได้นะคะอ่ะมันไม่ใช่อะไรก็ได้ จริงๆมันไม่ใช่บางครั้งเวลาแรกๆเนาะตอนที่เรามาอยู่อังกฤษใหม่ๆเนี้ย เขาถามว่าเราจะทานอะไร ทานอาหารอินเดียไหม เราก็บอกว่าอะไรก็ได้ คือได้หมด แต่พอมันมาถึงแล้วอ่ะ มันบอก คือเราก็ต้องทนกิน เพราะเราพูดว่าอะไรก็ได้ อันนั้นก็ได้ อันนี้ก็ได้ แต่จริงๆ แล้วคนที่รับฟังเราหรือว่าคนที่เป็นคู่ชีวิตเราอ่ะ เขาก็ทำตัดสินใจลำบากด้วย คือ you บอกมาเลยว่า you ต้องการอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบว่ามาอ้อมๆอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ค่อย get แล้วที่สำคัญนะคะ ผู้หญิงไทยชอบแบบพูดประชดประชันนะคะ being sarcastic อะไรอย่างนี้ ซึ่งฝรั่งเขาก็มีแบบประชดประชัน แต่ว่าถ้าแบบ ตอนโกรธกันแล้วประชดกันแล้วอยากให้ผู้ชายมาง้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อย get การประชดแล้วให้เขามาง้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ง้อ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าคำที่เราพูดไปมันคือการประชดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คืออยากจะแนะนำสำหรับสาวๆที่อยากเดินสายฝอหรือว่าสำหรับหนุ่มๆที่อยากจะมี ภรรยาเป็นสายฝอนะคะ ถ้าเกิดคุณแบบ พูดประชดหรือว่าทำอะไรแบบเกี่ยวกับการประชดประชันอะไรอย่างเงี้ย บางทีฝรั่งเขาก็ไม่ get แล้วก็ อะไรที่สตาร์อยากแนะนำสตาร์ก็อยากจะแนะนำให้พูดตรงๆไปเลย อยากได้อะไร อยากสื่อสารออกไปแบบไหน ความรู้สึกของเราเป็นยังไง อยากให้พูดตรงๆว่าเออเรารู้สึกแบบนี้ แล้ว ถามเขาว่าเขารู้สึกยังไง ถามแบบตรงๆคำที่ตอบมาบางครั้งมันไม่ได้ถูกใจเราตลอดเวลา แต่มันดีกว่าที่จะแบบมาพูดอ้อมๆกัน แล้วผลสุดท้ายก็ต้องมา end up กับเรื่องที่ต้องมาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย คือสตาร์ผ่านมา10กว่าปีแล้วสตาร์รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ต้องแบบ เหมือนเราจะมาพูด อีกอย่างหนึ่งแล้วหมายความอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะเดินทางสายนี้คุณควรที่จะแบบ ตรงยิงเป้าตรงไปเลยนะคะว่าคุณต้องการอะไรอยากได้อะไรอยากคบต่ออยากจบแค่นี้หรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะก็ไม่ได้อะไรเยอะมากแต่เดี๋ยว <laughs> จะมีบางคนมาบ่นอีกว่า พูดไม่ตรงกับอะไรเรื่องที่เราจะคุยว่านิสัยสาวไทยแต่คือมันลิงก์รวมกันหมดเลยว่านิสัยคนไทยนิสัยผู้หญิงไทยเป็นแบบนี้แล้วผลสุดท้ายปัญหาเจอแบบไหนนะคะก็ถ้าเกิดว่าเราเลี่ยงได้นะคะ อย่างสมมติว่า เราเรื่องการใช้เท้ามันเป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยโอเคเราก็ต้องบอกเขาไปเลยว่าเนี่ย culture วัฒนธรรมของประเทศไทยการใช้เท้าแบบนี้มันไม่โอเคคุณควรที่จะหยุดทำมันเหมือนการสร้างคำสั่งออกมาว่าเราไม่ชอบแบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกอะไรก็ได้นะคะฝรั่งเขาก็ไม่เก็ตเนาะเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนเกี่ยวกับนิสัยสาวไทยแล้วเดี๋ยว EP หน้าหรือว่าคลิปหน้านะคะสตาร์จะมาเล่าถึงความเป็นผู้หญิงไทยเราได้แต่งงานกับชาวต่างชาติหรือว่าความเป็นผู้ชายไทยเราได้แต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะ เขาต้องปรับตัวยังไงนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะหวังว่าทุกคนคงจะ enjoy นะคะกับเรื่องที่สตาร์มาพูดคุยให้ฟังนะคะอันนี้เป็นแบบเล็กๆน้อยๆเป็นข้อมูลที่เราอยากจะมาแชร์อยากจะมาแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับการหาคู่ออนไลน์นะคะเกี่ยวกับ relationship ทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามอย่าลืมที่จะกดติดตามนะคะสตาร์จะลงคลิปนะคะทุกวันเวลา 1 ทุ่มครึ่งเวลาประเทศไทยแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ